บ
ก็หนูบอกให้ดึงนี้ดึงเบาแล้ว
ทำไมดึงแรงขนาดนั้นล่ะ โอ้โห เราเล่นไม่เห็นเจ็บเลย
อย่าไป เดี๋ยวมาใหม่ วันหลัง สมองระเบิดละทำไมอ่ะ เอาไปเลี้ยงเลยฮะ หัวใจพี่ว่าง จะมี นี่เปเปอร์ชุดสุดๆ
หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที
หนูอย่าร้องเสียงใหญ่ได้ไหมไม่ชินนะ
ใช่เธอหรือนี่ เออมันนันนันนัน ไปฟังไหม
เคย <laughs> มันจะไม่เคย ห่างกันไป ฉัน
ฉันต้องทำทำ
ต้องทำทำอะไรสักอย่าง ทันด้วยเหรอหนู หนูทันด้วยเหรอ
เหนื่อยไม่ร้องเลย
หนูร้องเพลงนี้ไหมในคอน
ไม่ร้อง
แต่ หืม อุ้ยไปปิกนิกกันเถอะทุกคน
อุ้ยมีรถด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม Please sing สปอยเพลงในคอน มีแต่เพลงชุดเขียวครับ ทั้งคอนเลย
สปอยเพลงในคอนหน่อย bro
อยากร้องเพื่อชีวิตเหมือนกันนะ
ไม่เอาไม่ชอบ ฉันฟังเมื่อกี้
เพราะชีวิต คือ ชีวิต อยากฟังเพื่อชีวิตเหรอฮะ นี่ไง อยากฟังเพลงมือปืนของหนู หนูลองร้องดิฝากตัวรับใช้นาย โอเคไม่น่าจะมีนะครับ ในคอนไม่น่าจะมีเพลงเพื่อชีวิตครับผม แต่มีหลากหลายแนวที่สนุกแน่นอนนะครับผมฝากด้วยนะจ๊ะนี่โอ้โหกระดาษเปื่อยหมดแล้ว ยี่สิบห้าตุลาคมนี้นะฮะคอนเสิร์ต ZeeNuNew นะฮะผม The Second Concert Crazy Love Ticket on Sale วันที่หก September นะฮะ สองพันยี่สิบห้า นะครับผมฝากด้วยนะจ๊ะทุกคนรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวอยู่กับหนูต่อหนูมี live show ต่อ
ใช่เดี๋ยวมีโชว์
อ่าหนูโชว์เลย
วันนี้เตรียมโชว์มาให้ทุกคนดูด้วย
โชว์อะไร หนูพูดไปแล้วว่ามีโชว์หนูต้องโชว์แล้วแหละ
ไม่มีหนูพูดแบบนั้นแหละ
อ่ะโชว์ เด้โชว์แหละ อุ้ยอุ้ย เจ็บ ว่ะ เลือดออกปะ อุ้ยแสบเนี่ย จะเป็นบาดทะยักปะเนี่ยหนู โอ้โห ไปละนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ฝากด้วยนะครับผม หนูไม่ต้องเหนื่อยกับพี่ขนาดนั้นมา มานี่ TikTok หนูนะ
หืม ทำไม
จะไปแล้วนะครับทุกคนบอกเลยตรงๆ
ใช่
สร้อยสวยมาก นะครับผมก็ฝากด้วย
หืม
หืม สร้อยที่แปลว่าครับค่ะ เวลาพูดครับพูดค่ะสวยมาก ทำไงหนู มันไม่ได้มันนี่ มัน มันติดถาวร จะมาอวดใช่ไหมล่ะ
หืม
คนอวดสร้อย วิบวับเวอร์ โอ้ยสวยนะเนี่ยอุ้ยทำไมมันสวยอย่างนั้นนะ เหมือนฟิลเตอร์หนุนตอนนี้แขนหนูสั่น <laughs> แขนหนูสั่นเนี่ย ถ้าเมื่อยขนาดนั้นก็ไม่ต้องฝืน อย่าอย่าไปคอเล่นสิ
อ้าวทำไมอ่ะก็ให้ดูไง
มันแตก
มันไม่แตก
มือถือ
แซ่บ
เฮ้ยเสียงอะไร ได้ยินไหม
เมื่อกี้ได้ยินอยู่แกกๆอ่ะ
มันมาสองรอบเสียงแกกจากมือถือ
อุ้ย
กับดูหรอ แต่มันเหมือน มันเล่นแสงอยู่นะเนี่ย ดูดิ